สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาที่ วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็น วัด สายธรรมยุติกนิกายนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของกุฏิ ธีระเสวีอนุสรณ์พระเทพบัณฑิตนะครับ จะถ่ายให้เห็นภาพบรรยากาศของวัดโดยทั่วๆไปก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามบ้างนะครับ ตรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือลานจอดรถก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมลานซึ่งอยู่ข้างๆ หรือว่าด้านหน้าของพระอุโบสถวัดศรีจันทร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม มองไปทางโน้นทางที่เห็นอยู่ตรงโน้นก็คือโรงเรียนวัดศรีจันทร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เพราะ ภายในวัดศรีจันทร์ก็จะมีโรงเรียนสำหรับ เด็กหรือว่าโรงเรียนอนุบาลก็มีนะครับท่านผู้ชม ตรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ หอระฆังหอกลอง ชั้นบนเป็นระฆัง ส่วนข้างล่างที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นหอกลองนะครับมีกลอง ส่วนที่ท่านเห็นมองไปตรงโน้นระยะไกลๆก็คือเป็นพระอุโบสถของวัดศรีจันทร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม วัดศรีจันทร์เป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะมีบริเวณอยู่ใน ตัวเมืองอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นกว้างขวางมากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ เป็นด้านหน้าของพระอุโบสถวัดศรีจันทร์ก็อลังการ เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม เป็นวัดที่มีพระอุโบสถที่สวยงามสง่างามอีกวัดหนึ่งนะครับ ก็รู้สึก ดูได้ด้วยตาก็คืออลังการในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินชมไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ด้านหน้าพระอุโบสถก็จะมีต้นมะขามต้นใหญ่มากเลยนะครับ ตรงโน้นก็คงจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับท่านผู้ชม เป็นต้นโพต้นไทรทำนองนี้แหละ เป็นต้นโพต้นไทร นะครับ มีต้นสาขากิ่งก้านสาขา ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าไม่ใช่ต้นโพต้นไทรก็น่าจะเป็นต้นสาละนะครับ เดี๋ยว ลองเดินไปทางโน้นดูบ้างนะครับ ตรงด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้คือสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุตนะครับ วัดศรีจันทร์อำเภอเมืองขอนแก่น วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงนะครับ ตรงนี้จะมี ป้ายบอก เส้นทางที่จะไปสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับ หลักสูตรครูสมาธิรุ่น 48 นะครับท่านผู้ชม มีรูปท่านหลวงพ่อวิริยังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไป ดูด้านหน้าสถาบันพลังจิตตานุภาพเป็นยังไงนะครับ เดินไปเรื่อยๆก็แล้วกัน นะครับ วันนี้เป็น วันปกติวันทำงานอยู่ก็คงจะไม่มี คนมาเรียนสมาธิหรือมานั่งสมาธินั่นเองนะครับแต่ก็จะถ่ายภาพให้เห็น ด้านหน้าสถาบันพลังจิตตานุภาพที่ 31 นะครับ วัดศรีจันทร์ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ดูแล้วก็ร่มรื่นดู แล้วก็ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่คือด้านหน้าของ สถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับ เป็นอาคาร2ชั้นนะครับ อาคารแก่นวิภา 96 ปี พระธรรมมงคลยานหลวงพ่อวิริยังนะครับซึ่งตั้งอยู่ในวัดศรีจันทร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่คือสถาบันพลังจิตตานุภาพ ตรงนี้จะมีตัวภาษาอังกฤษขนาดใหญ่ก็คือ W แล้วก็ตัว P 31นะครับพลังจิตตานุภาพนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินไปทางโน้นอีกนิดนึงนะครับ รู้สึกจะมีต้นไม้ ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเดินไปทางโน้นดูหน่อยว่าจะมีอะไรนะครับ ผมก็เคยมาอยู่หลายครั้งอยู่แต่ผมไม่เคยเดินนะครับเต็มที่ผมก็มา นั่งสมาธิหรือว่ามาเรียนเสริมพิเศษทำนองนี้นะครับอยู่ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพนั่นเองนะครับ ตรงนี้เขียนไว้ว่ากุฏิพระธรรม กุฏิพระราชวุฒาจารย์นะครับหลวงปู่ปรีชา สุปัญญานะครับวัดศรีจันทร์นะครับ โอ้ มีต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับดูร่มรื่นมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ดูร่มรื่น นะครับดูร่มรื่นสะอาดหูสะอาดตานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็จะพยายามเดินให้ทั่ววัดศรีจันทร์เลยนะครับ ก็ดูเงียบนะครับท่านผู้ชมพอเข้ามาเนี่ยแล้วดูเงียบมากเลย